สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีค่ะ ก็เช้าวันนี้น้องหอมก็จะไปตลาดหน้าหมู่บ้านนะคะ ฝนก็ตกด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ น้องหอมก็จะพาทุกคนไปกาดหน้าหมู่บ้านนะคะ ตอนแรกเขามีที่กลางบ้านนี่เองนะคะ เพราะว่าเขาย้ายไปหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ว่าฝนตกแบบนี้อะจะมีคนขายของไหม ไป โอ้ คนก็เริ่มออกไปอยู่นะคะ นี่ เมื่อก่อนมีที่นี่นะคะ มีที่นี่ แต่ตอนนี้ย้ายออกไปหน้าหมู่บ้านแล้ว ตามแม่ไปค่ะ ฝนตกเนาะวันนี้ วันนี้ฝนตกมากเลยค่ะ คิดว่าหมอกเหมยลง แต่วันนี้ฝนตกเลย โอ้ ทำไมคนเยอะมากเลย เยอะมากเลย โอ้ รถฟุ้งๆ ก็มาขายสองอัน นี่คือร้านค้าในหมู่บ้านนะคะ มีกาดหมู่บ้านอยู่ ร้านค้าปีกไก่สองร้าน นี่ก็คือร้านค้า นี่เราก็เจอป้าแสง ขายอะไรกันบ้าง โห ขายครบเลย ผมไม่เขาเป็นเขาเป็นขายเนาะ เออ เขาขายอะไรไปดูนะ
กินข้าว
โอ้ ขายผัก
เขาใส่กินข้าวอีกดาวหลังเนี่ย หนังต่างหนังอ่ะ มามือดาวอ่ะ
ไปดูก่อนว่าจะซื้ออะไรดี อุ้ย ผักแว่น ผักแว่นที่เหมือนน้องหอมไปเก็บมานะคะ อ๋อ ขอบคุณ <laughs> อันนี้คือแม่น้องหอมนวลนะคะ ไถปลาฟอง ขายสังอ่ะ
ขายขนมจ๊อก
ขายขนมจ๊อก นี่ขนมจ๊อก
อย่ามาขายตุ้มมือหรอก ขายผักด้วยเนี่ย
ขายกะกลางวันเลย นี่ขายเยอะเลย เออ ขายอะไร เขาจะขายข้าวมันไก่ อุ้ย เขาขายหนังตุงด้วย
คนใจก็ขายโคอีกอะ
ขายโค ขายหนังตุงวัวนี่นะ
หนังตุงวัว
คนใจก็ขายโค
โอ้ ดังเต้น ทางนั้นเมใจ เมใจฮะ จะพี่อยู่เมืองยุบหรอ
ตกเสียตกคอไหนนั่ง
ขายหนังตุงด้วย
หนังตุงหวานน่ะ มาซื้อกัน
แต่เฮือนน่ะ
500
500 อ๋อ โอ้ย ได้ว่า
เอาเลย หนังตุงมาหวาน 500 ว่ะ
ขาย
ไปอ่ะ ไปเลย
ขายจ้า ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ขายอันนั้นก็คือ
500 เอ้ย
500 โอ้
ข้าวมันไก่
500 อะ
เออ ค่ะ เอาคาน เอาคานมา เอาอะ
โอ้ ใส่เนื้อเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้เข้าในท่ามันมีหวาน 500
ข้าวมันไก่ไหลไข่อะ ให้สึกออกมาซื้ออะไร
เออ เอาเนื้อมา เอาทั้ง
เอาเนี่ย เอาเนี่ยว่ะ
เอาเนี่ย เอาอะ
หวาน 500 ก็มาเลย มาเลย
เอาเนี่ยว่ะ
ข้าวมันไก่มาก ข้าวมันไก่กัน
โอ้ เอาเลย 500 เอาสองอันนะ เอาสองห่อว่ะ เอาสองห่อ วันนี้กินน้ำจิ้มนะคะ
ใส่กันเยอะวะ
เออ ใส่กันเยอะ ใส่กัน
โอ้
ใส่สอง
ขายดีมากเลย
สองตีเลย
ใส่สองตีอะ
หนังตุงอ่ะ หนังตุงอันกูก็มีในตู้เย็นนั่นเชียงไปถามก่อน
มันมัก
เออ งั้นข้าวมันไก่เชียงเขาตัดอะไรก็อันก็อันเลยผัดปีหน่อยเขาเลยนะ
เอาเลย อะไร กับปุ๊กับตกเลย ซื้อสองอันเลย มา ได้แล้ว กลับบ้านข้าวมันไก่แล้ว กลับบ้านดีกว่า นี่เส้นทางนี้เลย เส้นทางนี้จะไปเวียง ทางไปทางเวียงนะคะ ถ้าไปทางนี้ไปเมืองยางนะคะ ทางนี้ไปเมืองยาง โอ้ เขาขึ้นคงละสามคันเลย อุ้ย ขายผักส้ม นี่คือผักส้มค่ะ
ยังหยอกนะ
ผักส้มเลย ขายอะไรกันอะ ถ้าไปดู
คนโต๊ะเมื่อเต๋อ
โอ้ นี่ก็ขายหนังตุงกับถั่วฟู ไปทำสิสังอ่ะ
ฟังเลย นี่ที่เรา ตายตายนี่มันคืออะไร ตายแล้วมันขายข้าวหลอกเนาะ
มันขายเบรกเข้ามาที่เราเจอเรื่องเบรกไม่เข้าแล้ว วันที่ไม่เข้าหลบกล้อง
เขาปาดเหรอ เขาปาดเหรอ พอ
ปาดเตอ
เขาเรียกอะไรคำเนาะ โอ้ ของหลอนเดี๋ยวหมูหวาน
เดี๋ยวว่ากูเลี้ยงละ
ค่ะ กับทางบ้านไม่ขับก็ได้ ไปทำสื่อสังมา ข้าวมันไก่เหมือนน้องหอมหนุ่ม แล้วก็อะไรอะจอเนาะ
อะไรอะจอ อะไรอะจอ อ๋อ เดี๋ยว
ทางบ้านไม่คำเข้าทางนี้นะคะ
ไม่คำอะ เข้าบ้านเนาะ
ไม่คำว่าเข้าบ้านแล้ว
เข้าบ้านไม่
เนี่ย ประตูทะลุกันอยู่ข้างหลังเนี่ย
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย ทะลุกัน
ถ่าย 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 ถ่าย
นี่น้องหนุ่มก็ไล่มาแล้ว ไล่อะไร ข้าวมันไก่เองนะคะ ก็วันนี้ก็จะลาไปแล้วนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe น้องหอมหนุ่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ